สวัสดีครับคุณผู้ชมและสู่รายการคนขนาดครับในรายการวันนี้ก็อยู่นะครับก็ต้องขอดูทุกคนครับผมทุกวันวันนี้ช่วงกับกิฟาริสนะครับครับผมก็รู้สึกนี่เช่นเคยนะครับก็ดูเด็กหล่อดารานะครับเซเลบคนดังนะครับ เริ่มจากข่าวแรกวันนี้นะครับแพรวานะครับที่จะเป็นอักคังครับข่าวแรก ที่ยกทรงกับโบลิสิบเก้าแต่โบลิสิบเก้า ที่รัฐนี่ก็เป็นเพลงนี้อาติเซเรกับไอซ์นะครับนี่ก็ดูจริงๆของแพรวาที่กำลังใจด้วยกับเจ้าของเพลงนักติเซเรของแพรวา และส่วนชาวนาคนไหนที่ที่ดูจริงๆว่านะครับก็คือของแพรวานะครับ และสักครู่สู่อีกหนึ่งรังอีกหนึ่งกล่าวและสักครู่ในการคนขนังครับ อยากเข้าสู่เวทีสุดท้ายในการคุปหนังแน่นอน จบรายการนี้เลยนะครับลัคกี้ของไอรักโกโลมากับแม็กดีดีนะครับอีเลียกับแมทนิวนักทีเรียกับคุณนีเลียกอง ที่รู้จริงๆว่านักทีกับคุณนีเลียเนาะ ครับ ก็คือครับวันนี้กำลังของรายการคุปหนังข้อคุณชมรายการก็คือหนึ่งดอกทุกวันหนังนี้หันช่องกันกีฟาริสนะครับสากลแล้วก็ทีหนังวันนี้สวัสดีครับไปแล้ว